สาขานี้ยังไม่มีใครมาทำคลิป
ถ้ารุ่นไหนเหี่ยวแล้วไป
ไม่เคยหวงสูตรหรอกบอกไปแต่ไม่มีคนทำได้พี่ จัดกระทงให้มันตรง เพราะว่าถ้าไม่ตรง ยอจะ
Kayu.
อ๋อเยอะจังยูทูบเบอร์มาอีกก็ดูเอาไม่ใครมาอีก แต่เดี๋ยวพอเราทำอันนี้เสร็จกลัวว่า วันหนึ่งเหรอ วันหนึ่งถ้าพีคๆก็ช่วงนี้ยังน้อยๆอยู่ ปรับให้หน้าขาวๆนะ หน้าเราดำนะนี่
ก็เยอะเยอะ ไม่ใช่ ตอนอยู่กรุงเทพมาทำอย่างนี้อยู่นะ
เคยทำขนมนี้ฝากขายที่ร้านหน้ารามหน้าสาม
ขายดีไหม
ขายดีไม่พอเลยทำงานประจำไปด้วย
เวลาคนเนี่ยต้องคนไปทางเดียว ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน มันต้องใส่แป้งข้าวเจ้า
อืม
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ นี่ อร่อย กล่องต่อไป
<laughs> ต้องมองกล้อง นี่3 ลูก 20 บาท กล่องไลน์แมน ไลน์แมนก็วิ่งไปทั่วหมู่บ้าน
ไลน์แมนเองขายเองตลอด
โอเค ต่อให้ทำวันละ500กล่องแต่เรารับไม่รับปากเพราะไม่ทัน ไม่ทำกระทงดู ตอนนี้กำลังรอ หนึ่งสองสาม นี้เสร็จแล้ว ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้อง ลงไปเพื่อนต้องแซวแน่เลย โอเคใส่ยูทูบมาใส่ยูทูบมา
ไป
มีความข้น ใส่ได้
ยกนิ้วหน่อยก็ได้นะเพราะของเราไง เราโฆษณาสินค้า
ประวัติความเป็นมาทำขนมนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ขนมนี้ก็จะเป็นขนมของสูตรของแม่ที่ทำมานานแล้วเกือบ20 ปี
อืม
แล้วเราก็เห็นว่ามันยังไม่มีใครทำ แล้วก็เลยสนใจกลับมาเปิดสาขาที่บ้าน
แล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่กรุงเทพเรียนอยู่กรุงเทพพอจบปตรีปุ๊บก็ ช่วงโควิด
อืม
ช่วงโควิดก็หยุดงานไม่ได้ทำอะไร มาปีหนึ่งแม่ก็เลยบอกว่าก็ลองมาเปิดของตัวเองดูเพราะขนมเราก็ทำได้แล้วกระทงก็ทำได้แล้ว แม่ก็ไม่ต้องสอนอะไรเยอะก็เลย เปิดเองเลย
อืม
ก็ผลตอบรับก็ดีเพราะว่าขนมเขารู้จักในสาขาของแม่อยู่แล้ว พอเปิดของเราเป็นสาขาสองเขาก็ตามมาเพราะว่าโซนนี้จะเป็น
อืม
โซนทางออก ที่จะไปโกลกกับตากใบ ไปมาเลเข้าไปมาเลได้เขารู้จักเขาก็ซื้อมาฝากอะไรเงี้ยแต่ สาขานี้เปิดมาไม่ถึงยังไม่ถึง2 เดือนแต่เขารู้จักขนมแม่อยู่แล้วไงก็เลยตามมาตามมา
อืม
เขาก็ไม่ต้องเข้าเมืองแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่
เห็นว่ามีทั้งมาลงมาเลยสั่งให้เราไปส่งของ
ใช่ใช่ จะมีนักท่องเที่ยวโซนมาเลเขาก็เหมือนสนใจช่วงเดือนบวชเดือนหน้านี้เดือนบวชเดือนหน้าจะเป็น ช่วงที่ขายขนมหวานเยอะแล้วขนมนี้ก็ยังไม่มีคนไปทำเขาก็เลยถามว่า สนใจจะเอา500กล่องต่อวันอะเราทำทันไหม แต่เราทำไม่ทันอยู่แล้วกระทง500เพราะเรากับแม่ทำเป็น
อืม
คนอื่นเขาก็ยังไม่ได้ทำเหมือนลูกน้องก็ทำได้อยู่แต่คือ500กล่องต่อวันมันก็ไม่ทันอยู่แล้ว ใช่ขนมเราอร่อยจะเป็น คือไม่ต้องคิดอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นขนมปงตะปงปีตอนี่คือเขาหายากอ่ะ
อืม
เป็นขนมหายากทำยาก
คิด
แล้วเราคิดว่าสูตรนี้คือสูตรที่แม่ว่าลงตัวแล้วตอนแรกก็ทำสูตรอื่นจนมาทำ จบสูตรเนี้ย
อาจจะเป็นวัตถุดิบหรือเปล่าที่เราเลือกทำ
ใช่ใช่วัตถุดิบก็ต้องวัตถุดิบดีนิดนึงเหมือนแป้งเจ้าก็ต้องใช้แป้งเจ้าที่แพงหน่อยนิดนึงแพงกว่าแต่ว่า
เกรดพรีเมียม
ก็ได้อยู่ใช่แป้งเจ้า
อืม
โดยปกติ
มันก็มีหลายยี่ห้อแต่เราใช้ยี่ห้อไม่ต้องบอกอะเนาะ
อืม
และนราธิวาสที่เราส่งไปนู่นนี่นั่นก็มีสั่งนู่นนี่นั่นเราส่งไปไหนบ้าง
มีรับหิ้วมีอะไรบ้างไหม
มีรับหิ้วก็รับหิ้วจะเป็นมีอยู่น้องคนนึงแต่ยังไม่รู้จักชื่อแต่เขารับหิ้วแต่ขายในเพจของเขาเองเราก็ส่งไป 20 บาทเขาก็ขาย30
ขายทางเพจ อ๋อ
บาท ใช่กำไรเยอะอยู่นะกล่องละ10 บาท ใช่แต่เราส่งไปเลย20 บาทคุณจะเอากี่กล่องก็20 บาท
อืม
ใช่แล้วไลน์แมนก็แฟนเป็นคนส่งเอง
อ่า
ใช่
มีไลน์แมนส่งให้ด้วย
ใช่มีไลน์แมนส่งให้ด้วย
อืม
ก็
ถ้าสั่งในเพจก็คือมีไลน์แมนส่งทุกวันทำทุกวันส่งทุกวัน
โดยปกติชาวบ้านก็มารับของที่นี่ใช่ไหม
ปกติก็มารับที่นี่จะมีลูกค้าประจำมาซื้อที่นี่
จะมีลูกค้า อืม
ถ้าก็20
อืม
บาทหน้าร้านแต่ถ้าทางออนไลน์ก็30
อืม
ใช่ทุกอย่างมันวัตถุดิบมันแพงนะเดี๋ยวนี้ ใช่ รายได้ต่อวันเราได้ประมาณ6-7 พันบาทต่อวันถ้าพีคๆก็6-7
อืม
พันบาทรวมกับสาขาแรกแล้วนะรวมสาขาแม่ใช่
อืม
ลูกค้ามาซื้อที่ร้านก็ขายกล่องละ20 บาทเท่ากันเลย
อืม
ใช่ค่ะ
กินกี่มีกี่ลูก
หนึ่งกล่องก็จะมี3ลูก
อืมหมายถึง
ใหญ่ๆด้วยใช่กระทงหนึ่ง
หมายถึงว่าชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งก็ทานคนเดียวก็อิ่มเลยถ้า
อืม
ใช่หนึ่งชุดก็คนเดียวบางทีก็ไม่พอต้อง2กล่องส่วนใหญ่ลูกค้าก็มาซื้อ3กล่องขึ้นไป5กล่อง10กล่องเนี่ยเขาก็จะโทรบอกล่วงหน้าว่าเขาวันนี้จะมารับกี่กล่องเพราะเขาถ้ามาหน้าร้านเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทัน
อืม
ต้องโทรสั่งก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
บอกเบอร์โทรไปได้เลยค่ะ
เบอร์โทร 064-479-1128 ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่สาขา2อยู่บ้านใหม่สปอมทางเข้าเมืองปุ๊บ จะมีเลยเขาตันหยงมาค่ะเลยเขาตันหยงมาก็จะมีเจอโรงเรียนเขาตันหยง ซ้ายมือสังเกตจะมีเขาเรียกว่าปาซาตันหยงร้านเพิ่งเปิดใหม่ประมาณได้3 เดือนสาขานี้ค่ะ
อืม
ใช่ฝากขนมของเราด้วยนะคะ ขนมโบราณหาทานยากมาทานที่เราได้สาขา 1อยู่ปะปา
รับรอง อืม
ตรงข้ามตรงข้ามนาราดินขาวส่วนสาขา2ก็จะเป็นทางเข้านาราโกลกนาราตักใบ เชิญได้เลยค่ะ โทรมาก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ขนมหน้ากะทิ
วัตถุดิบเราสดใหม่
ถ้าพูดถึงภาษาถิ่นของบ้านเราก็จะเป็นตะปงปลีตอถ้าจะเป็นภาษาไทยคนเขาก็เรียกว่า ขนมหน้ากะทิบ้างขนมหลอดไฟมั่งเขาพูดตามภาษาถิ่นอะ แต่หลักๆก็จะเป็นน่าจะเป็นขนมเปียกปูนหน้ากะทิเรียกง่ายๆ
รับรองว่าอร่อย
ใช่เปียกปูนหน้ากะทิ ตือปงปลีตอภาษาถิ่นภาษาบ้านเรา หาทานกันได้ค่ะเอ้ยมี2สาขาเนี่ยนะล่ะไปตัดด้วยนะ
อ่าฮะ รับรองความอร่อย
รับรองความอร่อยค่ะ
สดใหม่ทุกวัน
ทานแล้วไม่ผิดหวัง <laughs>